สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ช่างอ้อม OFFICIAL ครับ พ้อกันช่วงเช้าของวันที่ 12 ตุลาคม 2561 ครับพี่น้อง มาเลาะป่าหาเห็ดยูคาครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ครับ ไปครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปครับ ไปครับ ไปหากันครับ เข้ามาก็แหกหมานเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หัวหลุดนั่นเน่า ไม่เป็นไร เอา หมานเลยพี่น้อง ไป เก็บเอาครับพี่น้อง ปึ๊บ นะ โอ้ย อันนี้มาเก็บ อันนี้มากินก่อนพี่น้องเอ้ย หลายคักอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้างหน้ามีอีกหมู่อยู่พี่น้อง เห็นแล้ว คือได้ยินเสียงคนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามื้อนี้สิหมานปานใดครับพี่น้อง ไป เก็บต่อพี่น้อง อึ๊บ เอ้ย เนี่ย อ้าว เริ่มหมานแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นข้างหน้าอีกครับพี่น้อง ไป เก็บต่อครับพี่น้อง อึ๊บ เดี๋ยวของไว้ก่อน มาตัดขาพี่น้อง แล้วพี่น้องเก็บก่อนเนี่ย โอ้ย เห็ดกำลังเกิดเลยพี่น้อง เห็นไหมครับ เอ๊บ มันพี่น้อง ไปหากันต่อครับ เก็บต่อครับพี่น้อง หนึ่งดอก เก็บ เห็นเห็ดบ่พี่น้อง เพีย เนี่ย เก็บเอาเลยพี่น้องเอ๋ย ไปหากันต่อครับ เก็บต่อครับพี่น้อง บางช่วงบางบ่องก็บ่ได้ถ่ายดอกพี่น้อง โอ้ เขาเจ้าไปญาตินำเขาเจ้าครับ <laughs> บ่องมันเกิดดีๆ ครับ ใต้ตัดขา เก็บต่อครับพี่น้อง งาม ปู ไปหากันต่อ เก็บต่อครับพี่น้อง <coughs> สองดอกงามๆ บานงามๆ นะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เลี้ยวมาเอาดอกนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ เดี๋ยวพี่น้อง ไปหากันต่อครับพี่น้อง เก็บต่อครับ หนึ่งดอก งามๆ งามเลยพี่น้องเลย ไปหากันต่อ เก็บต่อครับพี่น้อง เบิ่งเห็ดพี่น้อง บาด งามๆ เดี๋ยวค่อยตัดขาครับ เอาสองดอกนี่ก่อนนี่ งามเลยพี่น้องเลย หากันต่อไป เก็บต่อครับ เอ๊บ งามพี่น้อง นี่ เก็บเอา เก็บเอาพี่น้อง เก็บต่อครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย ยูคา เห็ดยูคา เก็บต่อครับพี่น้อง โอ้ พุ่น นี่ดอกหนึ่งครับ พุ่น อึ๊บ เก็บเอา นี่ดอกหนึ่งปั๊บ โอ้ งูดอกหนึ่งพี่น้อง งามเลย ไปหากันต่อครับพี่น้อง เก็บต่อครับพี่น้อง เห็ดผึ้งขม โอ้ย ดอกบานๆ เลยพี่น้องเลย โอ้ หัวหลุด โอ้ย คาไม้บ่ได้เบิ่ง คาแต่มองเบิ่งทางอื่นพี่น้องเอ้ย เอาละครับ เห็ดยูคาเริ่มหมานแล้ว ไปหากันต่อครับ เก็บต่อครับพี่น้อง หนึ่งดอก ปึ๊บ สวยๆ ไป เก็บต่อครับ หนึ่งดอก เห็ดยูคา ไป เบิ่งพี่น้อง เห็ดกำลังขึ้น โอ้ย คักขนาดเลย จ้ะครับ เกิดเป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้อง เห็นปะ โอ้ คักอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ย ไปไปไปหากันต่อครับ เก็บเอาครับพี่น้อง หนึ่งดอกงามๆ เลย เห็ดกำลังเกิดพี่น้อง ฝนหัวตะเซาครับ ฝนหัวตะหยุด เห็ดกำลังเกิดพี่น้อง ไปครับ เก็บเอาพี่น้อง อุ้ย สะออนเห็ดดอก ดอกใหญ่คักพุ่นนะ ครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่อีหลี เริ่มเปเตอเลย ใหญ่คัก ใหญ่คักพี่น้องพุ่นนะ ไปหากันต่อครับ